โดยวิธีหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราโฟกัสอยู่กับมันได้นานเนี่ยคือการที่เราฝึกฝนอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนเป็นความสม่ำเสมอจนเป็นความเคยชินของสมองพอสมองเริ่มเคยชินว่าเราต้องอยู่ตรงเนี้ยเวลาเนี้ยต้องอยู่ตรงเนี้ยแล้วทำซ้ำๆไปเรื่อยๆสมองของเราครับก็จะเริ่มเรียนรู้ที่จะให้โฟกัสกับมันมากขึ้น
อืม
Alljit แอปพลิเคชันเพื่อหัวใจ หากคุณกำลังต้องการใครสักคนที่พร้อมจะรับฟังโดยไม่ตัดสิน มาระบายความในใจได้ทันทีที่แอปพลิเคชัน Alljit ที่นี่เราพร้อมจะรับฟัง ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android แล้วเราจะมาสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังวันนี้เจนไม่ได้อยู่คนเดียวอยู่แล้วเพราะว่าเรานั่งกันอยู่สองคนเนาะเพราะว่าวันนี้ค่ะเจนอยู่กับพี่หมอวอบนายแพทย์ณัฐชัยลำเพยคนเดิมของเรานี่เองค่ะสวัสดีค่ะพี่หมอวอบ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องแบบว่าปัญหาส่วนตัวของเจนหลายๆคนด้วย ก็คือเรื่องของสมาธิสติค่ะเนื่องด้วยว่าเหมือนแบบแอปพลิเคชันต่างๆที่เรามีอะค่ะพี่หมอวอบไม่ว่าจะเป็น ไอ จี ใช่ไหมคะที่มันมีแบบฟังก์ชัน Reels เนี่ยหรือว่า TikTok ที่แบบฟังก์ชันมันแค่แบบสามนาทีวิดีโอมันก็สั้นๆแป๊บเดียวเราก็จะเลื่อนผ่านไปแล้วอะไรเงี้ยหรือว่าบางทีเราอยู่ในแพลตฟอร์มหนึ่งเราก็แบบ Facebook ใช่ไหมเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนไป ไอ จี ดีกว่าอะไรเงี้ยหรือว่าเฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนไป TikTok ดีกว่าหรือบางทีนั่งทำงานอยู่ดีแล้วก็แบบเฮ้ยขอดู TikTok สักหน่อยแล้วกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องของสมาธิหรือว่าสติที่น้อยลงหรือเปล่ารู้สึกว่าการโฟกัสอะไรของหลายๆคนมันน้อยลงหรือเปล่าหรือมันเกี่ยวกับสมาธิสั้นไหมก็เลยเนี่ยแหละค่ะจะมาชวนพี่หมอวอบคุยเรื่องนี้นิดนึงก่อนอื่นขอถามพี่หมอวอบหนึ่งคำถามว่าเฮ้ยช่วงเนี้ยหลังๆมาเนี้ยค่ะตั้งแต่มีพวกแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยโซเชียลต่างๆเนี่ยคนสมาธิสั้นลงจริงหรือเปล่า
จริงต้องบอกว่าในยุคหลังเลยนะยุคหลังๆเลยช่วงไม่กี่ปีหลังเนี่ย
ค่ะ อืม
อ่าค่าเฉลี่ยสมาธิเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปจริงๆแล้วคนเนี่ยเขาก็เริ่มมีสมาธิน้อยลงจริงๆนะครับ
น้อยลงจริง
อ่าไม่ว่าอาจจะเกิดจากปัจจัยได้หลากหลายเลยเนาะเพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าหากมาดูในโลกยุคหลังเนี่ยครับอ่ามันมีตัวดึงสมาธิเยอะมากนะครับซึ่งมันอาจจะมาจากทั้งปัจจัยภายในและภายนอกเนี่ยแต่ปัจจัยภายนอกเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะจริงๆไม่ว่าจะเป็นการมีตัว
ๆค่ะ อืม
distract หรือว่าพาเราออกจากสิ่งที่เราโฟกัสอยู่ไม่ว่าจะเป็นสื่อแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียหรือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่ทุกอย่างมันเร็วขึ้นไปหมดหรือว่ามันง่ายไปหมดจนกระทั่งเราสามารถที่จะหยุดทำสิ่งนี้เพื่อไปทำสิ่งนี้ได้เลย
อือหือ อืมมันง่ายจริงๆค่ะอืม
อ่า ครับสมาธิมันก็เลยอาจจะโดน distract ไปเยอะครับ
อืมจริงๆค่ะพี่หมออ่ะสรุปก็คือมันน้อยลงจริงๆตามสถิติและงานวิจัยแล้วเรามาพูดถึงความสำคัญกันบ้างดีกว่าว่าทำไมเราถึงต้องแบบสนใจหรือใส่ใจสมาธิหรือว่าสติกันมากขนาดนั้น
ใช่ อืมเพราะว่าเวลาที่เราจะทำงานหรือทำอะไรเนาะอ่าถ้าหากว่าเรามีสมาธิเนี่ยเรามีโฟกัส
ค่ะ
โฟกัสอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้เนี่ยมันจะทำให้การทำงานของเราเนี่ยมันสามารถสำเร็จได้มากขึ้น
อ่าประสิทธิภาพ
ใช่แล้วดังนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องอยู่ต้องทำงานแต่ว่าเราไม่สามารถโฟกัสได้เนี่ยการทำงานก็จะยากเราใช้พลังชีวิตมากแล้วบางทีก็ไม่เสร็จด้วย
อืมจริงค่ะ
ดังนั้น การมาให้ความสำคัญกับการโฟกัสเนี่ยมันจึงสำคัญ
สำคัญมากๆและอย่างที่พี่หมอว่าพูดเมื่อกี้ค่ะว่ามันมีทั้งปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในงั้นสรุปแล้วจริงๆแล้ว สาเหตุของการมีสมาธิสั้นหรือว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยมีสมาธิอะค่ะมันเกิดจากอะไร
ก็หลากหลายเนาะมาดูภายนอกก่อนภายนอกก็คือเอาภายนอกครับมียกตัวอย่างเช่นสมมุตินะครับนั่งทำงานอยู่ในห้องเงียบๆกับนั่งทำงานอยู่กลางถนนอันไหนมีสมาธิมากกว่า
อ่ะต้องในห้องค่ะ
ในห้องอยู่แล้วดังนั้นปัจจัยภายนอกที่จะกวนเลยคือสิ่งแวดล้อมครับสิ่งแวดล้อมที่จะดึงความสนใจของเราไม่ว่าจะเป็นทางบวกทางลบก็ทำลายสมาธิของเราได้หมด
อือฮะ อืม
ทางลบก็อย่างเช่นเสียงดังรบกวนบรรยากาศที่ไม่ดีก็กวนสมาธิ
จริงค่ะ
ทางบวกก็อย่างเช่นแหม มีคนมาร้องเพลงที่เราชอบอยู่ข้างๆ มีคนเปิดหนังที่เราชอบอยู่ตรงหน้า
อ่า
อันนี้มันก็ดึงสมาธิของเราออกไปได้ รวมถึงการนึกถึงแพลตฟอร์มต่างๆที่โอ้โหเริ่มเริ่มทำงานปุ๊บนึกถึงอยากไปถ่าย TikTok อย่างเงี้ยอ่ะมันก็ดึงสมาธิเราได้ด้วยด้วยปัจจัยภายนอกนะครับ
อืม
ส่วนปัจจัยภายในนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ
เหมือนกันปัจจัยภายในของเราเนี่ยในบางครั้งอะครับการที่เราเริ่มโฟกัสหลุดหรือว่าสมาธิหลุดเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่บางครั้งเราเหนื่อยล้าเกินไป เช่นการที่ทำสิ่งนี้เนี่ยมันเหนื่อยล้ามากเหนื่อยล้าจนเราไม่อยากทนแล้วเราจึงหนี
อืม
หลบออกไปยอมหลุดโฟกัสไปพักหรือไปทำอย่างอื่นก็อาจจะเกิดจากการที่เราไม่ค่อยได้ดูแลจิตใจตัวเองหรืออาจจะเกิดจากการที่เราอะครับกำลังอยู่ในภาวะวิตกกังวลหรือภาวะเครียดหรือภาวะเศร้า
อือฮึค่ะ
เพราะในบางครั้งนะครับนึกภาพนะบรรยากาศดีหมดเอื้อต่อการทำงานแต่วันนั้นโดนแฟนบอกเลิกตอนเช้า
อืมเศร้า
เศร้าอยู่มันก็ไม่สามารถมีโฟกัสได้หรือว่าโอ้โหกังวลมากเลยแบบว่า
อืม
งานเนี่ยบอสจะด่าแล้วตั้งใจทำงานนะเออกดดันนะนึกหน้าบอสมาก่อนเลย
อ่า ค่ะ
ความกังวลมันเยอะสมาธิมันก็หลุดดังนั้นปัจจัยภายในเองเนี่ยก็สำคัญหรือบางครั้งนะครับสมาธิลดลงเนี่ยเป็นหนึ่งในอาการของโรคซึมเศร้าด้วยซ้ำ
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่อืมอ่ามีหลายสาเหตุ
อืม
แล้วเมื่อกี้เจนฟังพี่หมอบอกเจนนึกได้หนึ่งเหตุผลนะจะถามพี่หมอว่าใช่หรือเปล่าก็คือมันเป็นเรื่องที่เราไม่ชอบได้ไหมคะสมมุติว่าเจนอะเป็นก็คืออ่านหนังสือเล่มหนึ่งเล่มเนี้ยไม่จบสักทีรู้สึกแบบอ่านแป๊บเดียวแล้วก็ เฮ้ยอยากจะเปลี่ยนแหละพอรู้สึกว่าเราไม่ได้ชอบเนื้อหาแต่พอไปอ่านอีกเล่มหนึ่งเอออันเนี้ยอ่านได้ยาวนะอ่านได้จบมันเป็นเรื่องที่เราแบบชอบไม่ชอบได้ไหมคะสนใจไม่สนใจ
อืม อาอันนี้ก็ด้วยครับเพราะว่าเอาผมยกตัวอย่างยิ่งชัดๆเลยนะมากกว่าหนังสือเลยคือจับเด็กคนหนึ่ง ไปนั่งอ่านหนังสือกับให้เด็กคนเนี้ยไปเล่นเกมที่เขาอยากเล่นโอ้โฮโฟกัสมาก
อืม โฟกัส
เสียงดังรอบตัวก็ยังมีสมาธิเล่นเกมได้ดี
อืม
แต่จับนั่งอ่านหนังสือเนี่ยโอ้โฮใช้เวลานานมากกว่าจะอ่านได้แต่ละหน้าเพราะมันคือสิ่งที่ชอบด้วยนะครับดังนั้นในอีกปัจจัยหนึ่งเลยคือสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยดึงความสนใจเราได้มากแค่ไหน
อืม อืม
ถ้าดึงเราความสนใจเราได้มากโฟกัสเราก็จะเยอะสมาธิมันก็จะมี
อืม แล้วไม่มีสมาธิไม่ค่อยมีสมาธิกับสมาธิสั้นต่างกันไหมคะ
ต่างกันนะครับคืออ่าสมาธิสั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาโดยทั่วไปเนี่ยหมายถึงโรคชนิดหนึ่งอ่าที่ชื่อว่าโรคสมาธิสั้น
ค่ะ อ๋อ เป็นโรค
เป็นบโรคซึ่งโรคนี้เนี่ยเป็นโรคที่ติดตัวมาโดยกำเนิดนะครับแล้วก็
ค่ะ
มันจะเกิดจากอ่าปัจจัยทางชีวภาพบางอย่างที่ทำให้สมองเนี่ยหลั่งสารเคมีบางอย่างที่เกี่ยวกับสมาธิเนี่ยได้น้อยกว่าคนอื่น ซึ่งคนเป็นโรคสมาธิสั้นเนี่ยต้องได้รับการวินิจฉัย แล้วก็ถ้าหากว่าจะดีขึ้นเนี่ยอาจจะต้องได้รับการรักษาหรือการ training ตัวเองนิดนึง
อือหือ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับโรคสมาธิสั้นเนี่ยไม่ได้แปลว่าชีวิตจะไม่ดีนะ
ค่ะ
มีหลายๆคนที่เป็นโรคสมาธิสั้นแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะครับ ก็คือเป็นภาวะภาวะอย่างหนึ่งที่ก็รักษาได้แล้วก็ดูแลตัวเองได้นะครับ
อืม
ส่วนคำว่าแค่ไม่มีสมาธิโดยอาจจะไม่ใช่โรคเนี่ยก็อาจจะเป็นภาวะที่ที่เกิดขึ้นได้ในคนทั่วไป และในบางครั้งครับ คนหลายๆคนเนี่ยมีภาวะอาการคล้ายๆกับเป็นโรคสมาธิสั้นเป็นช่วงๆ เพราะว่าปัจจัยทั้งภายนอกทั้งภายในมันไม่เอื้อก็เป็นไปได้ครับ
อืม อืม พี่บอกบอกเมื่อกี้ว่าโรคสมาธิสั้นคือเป็นมาตั้งแต่เกิด
ส่วนใหญ่เลยเป็นตั้งแต่เกิดครับ
อ๋อแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าเรามีภาวะสมาธิสั้นแล้วมันโตแล้วเนอะคะเราจะเปลี่ยนเป็นสมาธิสั้นได้ไหมพี่หมอมันพัฒนาได้ไหม
อ่า ถ้าเกิดว่าพูดถึงตัวตัวโรคนะครับหลายๆครั้งเนี่ยคนที่เป็นสมาธิสั้นในผู้ใหญ่เนี่ยหากไม่มีสาเหตุอื่นเลยนะครับเช่นไม่มีโรคซึมเศร้าแฝงเลยอะไรเลยเนี่ยอ่าบางคนนะครับเพิ่งมารู้ตัวตอนเป็นผู้ใหญ่แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอซักประวัติถามกลับไปเนี่ยจริงๆตั้งแต่เด็กก็มีอาการแล้วเพียงแต่ว่า
ค่ะ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ อืม
เขาอาจจะอาการไม่ชัดหรือว่าพอโตเนี่ยเริ่มมาสังเกตตัวเองมากขึ้นก็เลยเพิ่งมาเห็นอย่างเงี้ยครับแต่ถามว่ามีไหมที่จริงๆตอนเด็กเนี่ยไม่มีลักษณะสมาธิสั้นเลยแล้วพอเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเริ่มมีลักษณะของสมาธิสั้นมีมีนะครับ
อืม
ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเกิดจากปัจจัยภายนอกภายในที่มัน induce ที่มันเอ่อชี้นำจนกระทั่งทำให้สมาธิเนี่ยมันลดลงก็เป็นไปได้ครับ
อื ม มันมีอะไรสังเกตได้มั่งไหมคะพี่หมอว่าเฮ้ยเธอหรือว่าฉันกำลังสมาธิสั้นหรือว่าแบบสมาธิค่อยๆน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเทียบกับตัวเองก็ได้ครับอ่าสสิ่งที่สำคัญเลยคือเทียบกับตัวเองก่อนหน้านี้ เพราะถ้าเกิดว่าสมาธิของเราเนี่ยสั้นลงแล้วมันไม่เหมือนเดิมเราจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเองว่าเฮ้ยเราเริ่มโฟกัสไม่ได้เราก็จะรู้แล้วว่าเออตอนนี้เรากำลังมีปัญหาเรื่องสมาธินะอาจจะต้องดูแลตัวเองนิดหนึ่งแต่จะสังเกตตัวเองว่าวินิจฉัยว่าเป็นโรคสมาธิสั้นไหมเนี่ยอันนี้ผมแนะนำว่าให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดีกว่าเพราะว่าการจะวินิจฉัยโรคโรคหนึ่งเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ในการคิดเนี่ยรอบด้านมากและหลากหลายมากเอาเป็นว่าแค่พอสังเกตว่าตัวเองเริ่มมีปัญหาไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพื่อหาคำตอบที่ชัวร์ดีกว่าครับ
อืมโอเคแล้วถ้าอยากมีสมาธิมากขึ้นเหรอคะพี่หมอว่าแบบจดจ่ออะไรได้ดีขึ้นรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันทำอะไรได้นานขึ้นแบบมีประสิทธิภาพในการจดจ่อมากขึ้นเราทำยังไงได้บ้างคะพี่หมอ
อ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของเทคนิคแล้วนะครับอันดับแรกเลยนะปัจจัยภายในของเราเนี่ยเราลองดูก่อนว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นสิ่งที่เราชอบไหม
อืม
ถ้าเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบเราลองไปทำสิ่งที่ชอบดูแต่ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ชอบหรือไม่แต่ถ้ามันต้องทำ
ต้องทำด้วยหน้าที่
ต้องทำด้วยหน้าที่ อันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการฝึกฝนแล้วครับ
ค่ะ
ฝึกฝนโดยวิธีหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราโฟกัสอยู่กับมันได้นานเนี่ยคือการที่เราฝึกฝนอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนเป็นความสม่ำเสมอจนเป็นความเคยชินของสมองพอสมองเริ่มเคยชินว่าเราต้องอยู่ตรงเนี้ยเวลาเนี้ยต้องอยู่ตรงเนี้ยแล้วทำซ้ำๆไปเรื่อยๆสมองของเราครับก็จะเริ่มเรียนรู้ที่จะให้โฟกัสกับมันมากขึ้นื
อ ม
อ่าดังนั้นตอนช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะยากมากเหนื่อยมากแต่ต้องทนทนครับโดยวิธีการทนเนี่ยจะเริ่มจากเริ่มจากการทำสิ่งหนึ่งเนี่ยน้อย
ค่ะ
ทำจากน้อยๆจนสมองมันชินว่าได้ทำทุกวันจนสมองชินว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราแล้วแล้วค่อยขยายเวลาหรือขยายความหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย
อืม
อ่าสมองของเราก็จะชินอยู่กับมันแล้วก็จะเริ่มโฟกัสมันได้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคปัจจัยภายในอย่างหนึ่งกับสองครับลองไปหาสาเหตุดูว่าอะไรที่กำลังกวนใจเราอยู่เช่นสมมุติอ่าน้องเจนต้องการทำงานนี้
อืม ค่ะ
แล้วตอนนี้สิ่งที่กวนใจอยู่คือกลัวบอสด่า
อ่าฮะ
และความกังวลเนี่ยทำให้สมาธิหายไปน้องเจนอาจจะไปแก้ตรงที่ความกังวล
ค่ะ ค่ะ
ว่าเฮ้ยงั้นฉันต้องไปเคลียร์ความกังวลก่อนว่าเฮ้ยกังวลไปเนี่ยงานก็ไม่ได้ดีขึ้นแล้วไม่ได้ช่วยให้บอสให้บอสด่าน้อยลงดังนั้นเนี่ยขอวางความกังวลก่อนฉันขอทำงานก่อนคือมาดีลกับตัวเองว่าจะเคลียร์ไอ้ความรู้สึกรบกวน
อืม
ยังไงอย่างเนี้ยครับแล้วก็มันมีเทคนิคหนึ่ง
ค่ะ
ที่ใช้ในการทำให้เราเนี่ยสามารถโฟกัสได้ดีขึ้นเป็นเทคนิคที่ simple simple ซึ่งซึ่งผมก็แนะนำไปหลายคนแล้วก็ใช้ได้นะครับคือการฝึกสติ
ค่ะ อือฮึ
อ่ะสติกับสมาธินี่คนละคำกันนะครับอ่าสมาธิเนี่ยหมายถึงการที่เราโฟกัส
ค่ะ
ไปที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่ว่าสติเนี่ยหมายถึงการที่เราตระหนักรู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นเป็น awareness
อือฮึ
เป็นการตระหนักรู้คือฝึกสติให้ตระหนักรู้ว่าตอนเนี้ยเรากำลังไม่มีสมาธินะตระหนักรู้ว่าตอนเนี้ยเรากำลังกังวลนะตระหนักรู้ว่าตอนเนี้ยสิ่งรอบข้างเกิดอะไรขึ้นและการฝึกสติครับทำได้ง่ายๆโดยการค่อยๆหายใจเข้าออกลึกๆและรู้ลมหายใจเข้าออกช้าๆเป็นการฝึกเพื่อให้ตัวเองเนี่ยกลับมาอยู่กับปัจจุบัน
อืม
อยู่กับลมหายใจแล้วพอเราเริ่มมีสติปุ๊บมันจะเริ่มนิ่ง พอเริ่มนิ่งปุ๊บเนี่ยสมาธิมันจะตามมาแล้วเราก็เอาสมาธิเนี่ยมาทำงานแล้วพอเราเริ่มฟุ้งเสร็จปุ๊บถอยกลับมาอยู่กับตัวเองแป๊บนึงหายใจเข้าลึกๆอยู่กับลมหายใจเพื่อให้ตัวเองกลับมาสู่ปัจจุบันกลับมามีสติอยู่กับปัจจุบันแล้วก็กลับไปทำงานต่อครับมันจึงเป็นสาเหตุว่าคนบางคนนะครับที่แบบฝึกลมหายใจเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีสมาธิมากเพราะว่าเขาเขาฝึกบ่อยๆจนกระทั่งสมองชินกับการสร้างสติและสมาธิที่ตามมาอย่างเงี้ยครับ
สมาธิจะมาอืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ อ๋อก็คือต้องฝึกฝน
ต้องมาจากการฝึกฝนครับฝึกฝนซ้ำๆเลยกับปัจจัยภายนอกครับอะไรที่รบกวนเราเคลียร์ให้หมด
อืม
อ่าอย่าไปอย่าไปทำงานท่ามกลางเสียงดังอ่าแล้วก็เคลียร์ปัจจัยภายนอกนั่นก็ช่วยได้ครับ
อ๋อ ใช่ อย่าแบบว่าไปหยิบมือถือขึ้นมาบ่อยๆแล้วก็มาเช็คฟีดว่าแบบเอ้ยเป็นยังไงบ้างนะเออ
อ่า ใช่ซึ่งซึ่งตรงนี้นะเรื่องหยิบมือถือขึ้นมาบ่อยๆแล้วกวนสมาธิเนี่ยถ้าเกิดแก้ที่ภายในก็คือดูว่าเอ๊ะ ทำไมเราถึงทำไมเราถึงอยากหยิบมาแปลว่าเราอยากรู้อยากเห็นเรื่องอะไรไหมหรือเรากำลังเบื่อเราต้องการความสนุกไหมหรือเราต้องการพักรู้ทันใจตัวเองแล้วดูแลเขาตรงนั้นถ้าเขาต้องการพักให้เขาพักแป๊บหนึ่งแต่จะพักด้วยวิธีอื่นที่ไม่ต้องหยิบฟีดเพราะถ่ายอีกทีนึงเนี่ยมันไปเป็นชั่วโมงเลยกลับมาทำงานไม่ได้ละ
อืมทำไมถึง อืม อืม ใช่ใช่ใช่
แต่ดูแลใจตัวเองกับสองครับจากการที่ปัจจัยภายนอกครับมือถืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมนู่นเอาไปวางหน้าบ้าน
อ่าแล้วอย่าไป
ขอทำงานให้เสร็จก่อน
แล้วอย่าไปเดินหยิบกลับเข้ามาในบ้านนะให้ทำงานให้เสร็จก่อนเออแต่เรื่องที่พี่หมอพูดก็จริงค่ะคือเพราะว่าบางทีอะเรานั่งอยู่เฉยๆแล้วมือถือก็วางอยู่เนี่ยเราก็แบบหยิบขึ้นมาโดยที่เราเราไม่รู้เลยว่าเราจะดูอะไรเราไม่รู้เลยว่าเราจะหยิบขึ้นมาทำไมเราเราก็ไม่ได้สนใจอะไรนี่เราแค่แบบ
อืม อืม
ว่างเฉยๆอืมเพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้ว่าเอองั้นเราหยิบขึ้นมาเพื่อจะเช็คว่ามีข้อความสั่งงานมาไหมมีข้อความจากเพื่อนมาไหมแบบนี้จะดีกว่าการที่หยิบแล้วแบบเฉยๆใช่ไหมคะอืม
อ่า ใช่จริงๆมันเป็นการฝึกฝนนะครับอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราอยากมีสมาธิโฟกัสกับอะไรอะทำสิ่งนั้นบ่อยๆ
อือหือ อือหือ
ทุกวันแน่นอนครับเราฝึกเรื่องนี้ทุกวันเพราะเราหยิบมือถือมาไถทุกวันก่อนนอนจนเราชิน
อือหือ ใช
จริงๆเราฝึกจนสมองเราชินกับสิ่งนี้ไปแล้วอะครับดังนั้นเราลองเราลองเปลี่ยนให้สมองเราชินกับสิ่งนี้เป็นชินกับอีกสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะทำมากกว่าแล้วก็เอามือถือไปไกลๆเนี่ยมันก็จะเป็นการเป็นการที่เราเปลี่ยนโฟกัสและให้มาโฟกัสกับงานแทนได้ครับ
่ อืม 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 social detox ก็อาจจะช่วยใช่ไหมคะพี่หมอวอบ
ก็มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์ในบางคนครับ
อืม อืมได้ข้อมูลจากพี่หมอวอบไปเยอะมากๆเลยนะคะแล้วเชื่อว่าคุณผู้ฟังก็น่าจะได้แบบประโยชน์เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเยอะมากๆเลยสำหรับ อี พี นี้เพราะเราเจนด้วยก็เหมือนกันเพราะเจนก็เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าช่วงนี้เฮ้ยเราก็หยิบมือถือมาด้วยความเคยชินไม่รู้ว่าดูอะไรก็อยากให้คุณผู้ฟังนำเทคนิคนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันและถ้ามีคอมเมนต์อะไรก็สามารถพิมพ์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมาได้ตลอดเลยนะคะสำหรับ episode นี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่หมอวอบมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android